สวัสดีครับก็อยู่กับช่อง Prin สองห้าสอง นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเล่น map ทำ pizza นะครับ ซึ่งเราจะมีอาชีพอยู่ในร้าน pizza ก็จะมีประมาณเท่าไหร่นะ สามสี่ อาชีพ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแคชเชียร์นะครับ นี่ เอาไว้รับออเดอร์นะครับ อ่า ตอนนี้ผมทำงานเป็นแคชเชียร์ แล้วก็กดนะครับ รับออเดอร์ คุยกับเขาไปนะครับ แล้วก็รอเขาตอบ ว่าไงครับ จะเอาอะไร โอเคครับ คนนี้เขาสั่งเป็นหน้าเปปเปอโรนี่นะครับ กดไป โอเค เสร็จแล้วคำสั่งมันก็จะลอยไปที่ห้องครัวนะครับ แล้วก็ใช้เชฟทำ คนต่อมามาแล้วนะครับ รับอะไรดีครับ ไม่ตอบด้วย
เชฟ
อืม คนนี้เขาจะเอา อ๋อ เป็นน้ำสไปรท์นะครับ
ไรหรืออะไร
โอเค มีลูกค้ามาอีกไหม อู้ คนนี้ถือกล่องของขวัญมาด้วย จะเอามาให้เราหรือเปล่าเนี่ย กดไปเลยนะครับ รับมา โอเค เขาจะเอาอะไรดี อ้าว โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หน้าที่ของแคชเชียร์ ก็เอาไว้ต้อนรับลูกค้านะครับ แล้วก็รับออเดอร์จากลูกค้า อู้ เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเป็นเชฟดูนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นห้องของเชฟนะครับ เอาไว้ทำอาหาร เราจะมาเป็นเชฟกัน อู้ ได้เงินเดือนด้วยครับทุกคน ได้จากหัวหน้านะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ pizza สุกก็เอาออกมา ก็ไปวางที่ออเดอร์นะครับ ไปวางตรงสายพานตรงนี้
คือมันมีแป้งมากั้นอยู่
อันนี้อันไหนที่มันไม่ใช่ก็คือมันก็จะเด้งออกมานะครับ หน้าที่เชฟก็คือทำ pizza นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอให้คนน้อยๆก่อน คือตอนนี้รู้สึกว่าคนเขาจะทำเยอะมาก เดี๋ยวเราไปทำอันต่อไปกันเลยนะครับ
อุ้ยเวฟกันสองอันเลย
ไม่ต้องพูด ต่อมานะครับ เราก็จะเป็นคนที่เอา pizza ใส่กล่อง เนี่ยนะครับ หยิบกล่องมาเปิดไว้แบบนี้ พอ pizza มาก็หยิบใส่กล่อง แล้วก็กล่องว่าง โอเค ประมาณนั้นนะครับ เอา pizza ใส่ โอเค ส่วนน้ำกระป๋องนี้ก็ เอาใส่ช่องได้เลยครับ ไม่ต้องเอาใส่กล่อง โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนกล่องนะครับ สามสิบเก้า กล่อง ถ้ากล่องหมดก็ต้องไปขนมา ก็จะมีหน้าที่ส่งของอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นบริการส่งอาหารนะครับ ส่ง pizza นั่นแหละ ก็รับ pizza มา รับน้ำมาด้วย อ้าวทำไมเอาน้ำไม่ได้ โอเคนะครับ เอา pizza มา ตรงนี้ก็จะเป็นรถยนต์นะครับ ก็จะมีรถมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเอาคันนี้แล้วกัน อุ้ย รถบรรทุก รถชนกันแล้ว เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ส่งของนะครับ เอาพวกของมา เอาพวกวัตถุดิบมานะครับ จากโรงงาน บ้าน บี สอง โอเคนะครับ ก็ตามลูกศรไปเลย อยู่ตรงนี้นะครับ บ้าน บี สอง pizza มาส่งครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปบ้าน เอ สอง นะครับ บ้าน เอ สอง เราก็จะตรงไปซอยด้านหน้านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เราจะขับตามถนนแล้วกัน เพื่อเป็นการขับรถส่งจริง โอเคนะครับ ขับมาทางนี้แล้วก็เลี้ยว อ้อมตรงนี้ บ้าน เอ สอง เอ สอง โอเคนะครับ นี่มาแล้ว pizza มาส่งแล้วครับ โอเค อันนี้ครับ มีสองอันเลยนะครับ เอ สอง อู้ ได้ของขวัญมาด้วย ไหนดูซิคืออะไร ว้าว อันนี้ก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เราเก็บไว้แล้วกัน อันนี้เป็นโทรศัพท์นะครับ อุ้ยมีคนโทรมา ฮัลโหลครับ น่าจะเอาไปสั่ง pizza หรือเปล่า บ้าน เอ สาม นะครับ อ๋อ หลังนี้ โอเคนะครับ มาส่งแล้วครับ pizza มาส่งแล้ว โอเคครับ โอเคนะครับ โอ้ ตรงนี้มีรถเต็มเลย เราก็จะเอารถไปจอดนะครับ เพื่อให้คนอื่นขับ โอเคนะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำหน้าที่อะไรอีกดี ห้องครัวยังมีคนทำอยู่นะครับ แต่เราก็ทำได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเป็นเชฟกันนะครับ ทำ pizza เอาแป้งออกมานะครับ วางซอสมะเขือเทศ วางชีส อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะครับ แล้วก็เอาไปอบ อย่างนี้นะครับ อบสิ โอเคนะครับ ก็รอ pizza มันอบนะครับ ก็มีออเดอร์ใหม่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราก็จะเอารถกลับบ้านไปคันหนึ่งนะครับ เป็นรถของเราเลยแล้วกัน แต่ไม่รู้ว่าจะโดนขโมย บ้านของเราอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเราขับหา เราจะขับหาไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อเนี่ยครับบ้านของเรา โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขับไปจอดหลังบ้าน โอเคนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราทาสีรถก่อน เอาเป็นรถสีส้มแล้วกันชอบ มีสีส้มไหมเนี่ย อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่ เราก็จะเป็นสีส้มนะครับ ส่วนบ้านนี้หลังเล็กมากๆ ก็วางเตียงน่าจะเต็ม อุ๊ย มีคนเอา pizza มาส่งนะครับ โอ้ มีเตียงนอนด้วย เราก็จะมาซื้อเตียงนอนนะครับ เอาเป็นแบบไหนดี เอาเป็นเตียงที่นอนได้คนเดียวนะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน นี่นะครับ เตียงนอน เอาไว้ยังไง เอาไว้อย่างนี้แล้วกัน โอเค บ้านเรานี่แคบมากๆเลยนะครับเนี่ยทุกคน โอ้ เตียงสองชั้นก็มี แต่ไม่เป็นไรนะครับ ซื้อไฟด้วย เดี๋ยวตอนคืนจะมืดนะครับ อุ๊ย เงินมานะครับทุกคน เงินเดือน เงินเดือนหรือเงินวันก็ไม่รู้ โอ้ จากการทำงานนะครับ ใครทำมากก็ได้ตังค์มาก ใครทำน้อยก็ได้ตังค์น้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อไฟกันนะครับ ก็จะเอาเป็นไฟ เอาเป็นไฟยังไงดี เอาเป็น เอาเป็นนี้แล้วกัน โคมไฟอย่างนี้นะครับ โอเค ส่วนพวกโต๊ะวางของนี้ เอาเป็น อ๋อ เก้าอี้ โต๊ะนี่จะเอาเป็น เอาเป็นโต๊ะไหน เอาเป็นโต๊ะนี้แล้วกันนะครับ เป็นโต๊ะไว้ปิกนิกนอกบ้าน แต่ว่าเรามาไว้ในบ้านก่อน โอเคนะครับ โต๊ะ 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 นี่ โอ้โห ใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน คือมันอยู่ในบ้านเราไม่ได้นะครับ คือมันใหญ่เกิน อ้าว เราซื้อมาแล้วคือ เอาวางไฟก่อน ไลท์ โอเคนะครับ โคมไฟเอาวางก่อน ปึ๊บ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ตังยังมีน้อยอยู่ ถ้ามีเยอะก็ซื้อเยอะ มีน้อยก็ซื้อน้อยนะครับ ตอนนี้บ้านเรายังหลังเล็ก เดี๋ยวเราซื้อบ้าน ปึ๊บ ราคาหนึ่งร้อยบาท โอ้ บ้านอัปเกรดแล้วครับทุกคน อืม น่าใหญ่ขึ้นนิดหน่อย แล้วก็มีหน้าต่างมาให้นะครับ จริงด้วย อุ้ย อ๋อ ปิดเปิดม่านได้ด้วย โอเคนะครับ ถ้าเราอัปเกรดบ้านอีกล่ะ อ๋อ ใช้พันสอง ก็เดี๋ยวจะเก็บตังค์ให้ได้พันสองนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็นอนกันแล้วกันโอเคนะครับ ก็นอนไป ก็จบแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ก็เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ก็ อี พี หน้าจะมาเล่นอีกนะครับ แบบนี้ เพราะว่าเราอยากจะลองเล่นอีก มันน่าสนุกดี ก็คือจะเก็บตังค์ให้ได้เยอะนะครับ อี พี หน้าเจอกันครับ บ๊ายบาย